ถ้าความรักของคุณต้องแลกด้วยน้ำตาทุกคืน คุณยังจะเลือกจำชื่อคนนั้นไว้หรือไม่ เพราะบางความรักไม่ได้จบลงด้วยการจากลา แต่มันจบลงด้วยความเจ็บที่ฝังอยู่ในใจ คืนนี้ เรื่องราวของหัวใจที่รักจนเจ็บกำลังจะถูกเปิดเผย และไม่มีใครฟังจนจบ โดยไม่รู้สึกอะไรเลยฝนตกหนักในคืนนั้น เสียงหยดน้ำกระแทกหลังคาสังกะสีดังราวกับหัวใจที่สั่นไหว ฉันยืนอยู่หน้าบ้านไม้เก่า มือเย็นเฉียบ ลมหายใจขาดห่วง กลิ่นดินเปียกโชยขึ้นมา ผสมกับกลิ่นสนิมและความทรงจำที่ฝังลึก ไฟดวงเดียวในบ้านส่องแสงริบหรี่ เงาของฉันสั่นไหวบนผนัง เหมือนคนแปลกหน้าที่กำลังจ้องกลับมา เสียงฝีเท้าดังมาจากด้านใน ช้า หนัก ทุกก้าวเหมือนเหยียบลงบนหัวใจ ฉันกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผาก ร่างกายไม่ขยับ ประตูไม้เปิดออก เสียงเอียดแหลมบาดหู เหมือนเสียงร้องขอความช่วยเหลือ สายตาของเขามองมา นิ่ง ลึก ว่างเปล่า ดวงตาคู่นั้นที่เคยอบอุ่น วันนี้เย็นชาเหมือนน้ำค้างยามเช้า ฉันรู้สึกถึงแรงกดดันในอก หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เสียงฝนหายไปจากโลก เขาก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำฝนบนเสื้อผ้าของเขาแตะจมูก กลิ่นเดียวกับคืนที่เราสัญญากัน มือของเขาเอื้อมมา นิ้วสั่นเล็กน้อย แต่สายตาไม่สั่น ฉันถอยหลัง ส้นเท้าชนขอบบันได ร่างกายเสียหลัก พื้นไม้เย็นเฉียบ ความหนาวซึมเข้าสู่ผิวหนัง เหมือนความจริงที่เริ่มกัดกินใจ เสียงกระซิบดังขึ้นใกล้หู เบา ชัด เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ลมหายใจของเขารดต้นคอ ฉันขนลุก หัวใจแทบหยุดเต้น ภาพอดีตไหลย้อนกลับมา เสียงหัวเราะ คำสัญญา น้ำตา ทุกอย่างปะทะกันในเสี้ยววินาทีเดียว เขาจับข้อมือฉัน แรงแน่น เย็น เหมือนโซ่ที่มองไม่เห็น ฝนยังคงตกไม่หยุด ฟ้าร้องดังไกลออกไป แต่เสียงในหัวดังยิ่งกว่า ฉันพยายามดึงมือกลับ กล้ามเนื้อเกร็ง ลมหายใจสั่น ดวงตาของเขาเปลี่ยนไป ความเจ็บปวดแปรเปลี่ยนเป็นบางสิ่งที่น่ากลัว บางสิ่งที่ฉันไม่เคยเห็น แสงไฟกระพริบ เงาบนผนังบิดเบี้ยว โลกทั้งใบเหมือนเอียงไปด้านหนึ่ง หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บ เลือดสูบฉีดรุนแรง หูอื้อจนแทบไม่ได้ยินเสียงฝน เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้อีกครั้ง ระยะห่างหายไป อากาศรอบตัวหนักอึ้ง คำพูดกำลังจะหลุดจากปากเขา ริมฝีปากขยับช้า สายตาจ้องลึกเหมือนหลุมดำ ฉันรับรู้ได้ถึงบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น บางสิ่งที่ไม่อาจย้อนกลับ บางสิ่งที่ความรักไม่อาจเยียวยา มือของเขากำแน่นขึ้น หัวใจฉันร่วงลงสู่ความมืด และเสียงฝนข้างนอกก็เงียบลงในวินาทีนั้นคืนฝนตกหนัก แสงไฟถนนสะท้อนบนพื้นเปียก เสียงฝนกระทบหลังคารถดังสม่ำเสมอ ฉันนั่งนิ่งอยู่ข้างหน้าต่าง มือกุมโทรศัพท์แน่น หน้าจอสว่างแต่ไร้ข้อความ ลอมาหายใจหนักขึ้นทุกครั้งที่มองเวลา เขายังไม่มา ทั้งที่สัญญาเอาไว้แล้ว กลิ่นฝนลอยเข้ามาพร้อมลมเย็น ความหนาวซึมผ่านเสื้อผ้า แต่ความเย็นในใจลึกกว่า เสียงประตูร้านกาแฟเปิดออก ฉันเงยหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นแรงโดยอัตโนมัติ แต่ไม่ใช่เขา เป็นเพียงคนแปลกหน้าที่เดินผ่าน ความหวังร่วงลงอีกครั้ง ภาพวันแรกที่เราเจอกันผุดขึ้นมา รอยยิ้มของเขาชัดเจนในความทรงจำ เสียงหัวเราะยังดังอยู่ในหู มือที่เคยจับกันแน่น อ้อมกอดที่เคยอบอุ่น คำสัญญาที่เคยพูดเบาๆ ทุกอย่างดูใกล้ แต่กลับไกลเหลือเกิน ประตูร้านเปิดอีกครั้ง คราวนี้ฉันไม่เงยหน้า ไม่อยากผิดหวังซ้ำ เสียงฝีเท้าหยุดตรงหน้า กลิ่นน้ำหอมที่คุ้นเคยลอยมา หัวใจสะดุดกับความรู้สึกนั้น ฉันเงยหน้าขึ้นช้า ดวงตาเราสบกัน ความเงียบปกคลุม เขายืนอยู่ตรงนั้น เปียกฝน สีหน้าอ่อนล้า คำถามมากมายอยู่ในหัว แต่ไม่มีคำใดหลุดออกมา ลำคอแน่นจนพูดไม่ออก เขานั่งลงตรงข้าม มือสั่นเล็กน้อย สายตาหลบตาฉัน เสียงฝนดังขึ้นเหมือนจะกลบทุกอย่าง ความเงียบระหว่างเราหนักอึ้ง หัวใจเต้นช้าลงอย่างเจ็บปวด เขาเอ่ยชื่อฉันเบาๆ น้ำเสียงแตกต่างจากเดิม เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ฉันมองเขา พยายามค้นหารอยยิ้มที่เคยรู้จัก แต่ไม่พบ คำพูดแรกของเขาหนักหน่วง เป็นคำขอโทษที่ฉันเคยกลัวจะได้ยิน หัวใจเหมือนถูกบีบ มือเย็นเฉียบ ลมหายใจติดขัด เขาเล่าด้วยเสียงต่ำ เรื่องราวที่ฉันไม่เคยรู้ ภาระ ความกดดัน ความกลัว ทุกคำเหมือนมีดบาง ไม้ยมก กรีดลงบนความหวัง น้ำตาเริ่มเอ่อ ฉันพยายามยิ้ม พยายามบอกว่าเข้าใจ แต่หัวใจสั่นไหว เมื่อเขาบอกว่าต้องไป ต้องเลือกทางที่ไม่มีฉัน โลกทั้งใบเงียบลง เสียงฝนเหมือนหยุด แต่เสียงหัวใจแตกดังชัด น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เขายื่นมือมา ลังเล ก่อนจะจับมือฉัน สัมผัสนั้นยังอบอุ่น แต่เต็มไปด้วยความเจ็บ เหมือนรู้ว่าเป็นครั้งสุดท้าย ฉันลุกขึ้นยืน โอบกอดเขาแน่น ไม่อยากปล่อย อ้อมกอดนั้นสั่น น้ำตาของเราผสมกัน ไม่มีคำพูดใดจำเป็น ฉันได้ยินเสียงหัวใจเขา เต้นแรง เหมือนกำลังต่อสู้ เขากระซิบข้างหู ขอโทษ และขอบคุณ อ้อมกอดค่อยๆคลาย มือเราหลุดจากกัน ความว่างเปล่าเข้ามาแทน เขาเดินจากไป ประตูร้านปิดลงช้า ทิ้งฉันไว้กับเสียงฝน ฉันนั่งลงอีกครั้ง ที่เดิม มองเก้าอี้ตรงข้าม น้ำตาหยดลงบนโต๊ะ ความรักยังอยู่ แต่ไม่มีเขาอีกแล้ว ฝนยังคงตก เหมือนหัวใจที่ยังร้องไห้ ในอ้อมกอดของความรักความเงียบค่อยๆโอบล้อมหัวใจ เสียงฝนด้านนอกแผ่วลงช้าๆ เหมือนโลกหยุดหมุนชั่วขณะ ฉันมองเงาสะท้อนของตัวเอง ดวงตาคู่นี้ยังมีน้ำตา แต่ไม่หนักเหมือนก่อน ความทรงจำของเธอยังคงอยู่ ไม่ใช่เพื่อทำให้เจ็บ แต่เพื่อย้ำว่าครั้งหนึ่งเคยรักจริง หัวใจที่เคยแตกสลาย เริ่มเต้นด้วยจังหวะที่สงบ แม้จะมีรอยร้าวแต่ยังมีชีวิต ฉันยิ้มบางๆให้กับความว่างเปล่า ยอมรับว่าความรักครั้งนั้นจบลงแล้ว แต่คุณค่าของมันยังไม่หายไป ลมหายใจลึกหนึ่งครั้ง เหมือนปล่อยความเจ็บออกไปกับอากาศ เหลือไว้เพียงความอ่อนโยน ทางข้างหน้าอาจไม่มีเธอ แต่ฉันยังเดินต่อได้ ด้วยหัวใจที่เคยรักอย่างสุดซึ้ง ความรักครั้งนี้ไม่หายไปกับน้ำตา มันกลายเป็นแสงเงียบๆที่ส่องทางให้ฉัน